ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกๆท่านนะครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์ ในเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ กับข้อสอบคณิตศาสตร์ม.4 ม.5 ม.6 นะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่อง จำนวนจริง ในชุดที่ 4 นะครับ ครับก่อนที่จะรับฟังรับชมแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแนวข้อสอบชุดต่อๆไปนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ มาเริ่มต้นที่ข้อ1นะครับของจำนวนจริงชุดที่ 4 กันเลยนะ ครับมาเริ่มต้นด้วยโจทย์ปัญหาข้อแรกนะครับเป็นเรื่องของสมการนะครับถ้าเศษ3ส่วน4เป็นผลเฉลย1ของสมการ cx ยกกำลัง2บวก bx ลบ6เท่ากับ0เมื่อ b เป็นจำนวนจริงแล้วอีกผลเฉลย1ของสมการตรงกับข้อใดมีอยู่4ตัวเลือกคำว่าผลเฉลยก็คือคำตอบของสมการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่าคำตอบหนึ่งคือเศษ3ส่วน4ก็แสดงว่า x เป็นเศษ3ส่วน4ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแทนค่าตัวแปร x ด้วยเศษ3ส่วน4ลงไปเพื่อหาค่า b ในสมการเลยครับ ก็จะได้4คูณในวงเล็บเศษ3ส่วน4ยกกำลัง2บวก bx ก็คือ b คูณเศษ3ส่วน4ลบด้วย6เท่ากับ0นะครับ เศษ3ส่วน4ยกกำลัง2ตรงนี้3 3เป็น9นะครับส่วนที่4ยกกำลัง2ก็คูณกับ4ก็จะเหลือส่วน4ก็ได้9ส่วน4ชัดเจนนะครับ b คูณเศษ3ส่วน4ก็ได้ 3b ส่วน4ลบ6ก็จะ เอาไปบวกทางขวานะครับจากนั้นกำจัดตัวส่วนครับคูณด้วย4ตลอดครับ4คูณเศษ9ส่วน4ได้9 4คูณเศษ 3b ส่วน4ก็ได้ 3b ฝั่งขวา4 6 24ครับแก้สมการหาค่า b เลยนะครับ เอา24ลบด้วย9ก็จะเหลือ15จากนั้นนำ3ไปหาร15ก็ได้ b คือ5ก็แทนลงในสมการเลยนะครับจาก 4x กำลัง2บวก bx ลบ6เท่ากับ0ก็จะได้ b คือ 5x ชัดเจนนะครับจากนั้นเราจะไปแยกตัวประกอบ 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6นะครับ ก็ ดู ที่คูณกันได้ลบ6และรวมกันได้บวก 5x นะครับก็คือลบ3คูณ2ได้ลบ6ชัดเจนนะครับจากนั้นดูคู่ใกล้ครับลบ3คูณกับ x คู่ใกล้ตรงกลางครับได้ลบ 3x เก็บไว้นะครับจากนั้นนำ 4x ครับ จากวงเล็บซ้ายมือนะครับ และนำในวงเล็บหลังนะครับ2ไปคูณกับ 4x ได้ 8x 8x รวมกับลบ 3x ได้บวก 5x ตรงกลางนะชัดเจนนะครับถูกต้องวงเล็บสมการถูกแล้วนะครับก็ได้คำตอบแต่ละวงเล็บเป็น0ครับ 4x ลบ3เป็น0ก็จะได้ x เท่ากับเศษ3ส่วน4 x บวก2เป็น0 x ก็คือลบ2นั่นเองเป็นไงครับเศษ3ส่วน4ก็จะตรงกับคำตอบที่ได้ตอนแรกนะครับดังนั้นอีกคำตอบหนึ่งหรืออีกผลเฉลยหนึ่งก็คือใครครับลบ2ก็จะตรงกับตัวเลือกที่อะไรครับ ตัวเลือกที่1ชัดเจนเป็นไงบ้างครับสมการในข้อนี้ น้องๆก็คงจะแยกดีกรี2ด้วยสายตาได้แล้วนะครับ กลับมาต่อแนวข้อสอบคณิตศาสตร์ในข้อที่ 2 ของเรื่องจำนวนจริงในชุดที่ 4 ครับ ครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะครับตัวเลือกที่ 1 เซตจำนวนคี่มีสมบัติปิดสำหรับการบวก ตัวเลือกที่ 2 ถ้า a เป็นจำนวนคู่แล้ว a กำลัง2เป็นจำนวนคู่ ตัวเลือกที่ 3 ถ้า a เป็นจำนวนตรรกยะแล้ว square root a เป็นจำนวนอตรรกยะ ตัวเลือกที่ 4 ถ้า a เป็นจำนวนจริงแล้ว a มากกว่า 0 หรือ a น้อยกว่า 0 ดังนั้นอยากให้น้องๆนะฮะดูโจทย์ให้คุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อ 1 ที่ผ่านมานะครับ หรือแม้กระทั่งข้อนี้ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ มองดูเผินๆแล้วเหมือนจะมีถูกหลายข้อนะครับ ก็ระวังพิจารณาดีๆนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ดูที่ข้อที่1นะครับ ตัวเลือกที่ 1คำว่าคุณสมบัติปิดนะครับ สำหรับการบวกของจำนวนคี่ก็หมายความว่าจำนวนคี่บวกจำนวนคี่ยังเป็นจำนวนคี่ไหมเราพบว่า 1 เป็นจำนวนคี่ 3 เป็นจำนวนคี่บวกกันได้ 4 เป็นจำนวนคู่เป็นไงครับ ตัวเลือกที่ 1 ก็ผิดแล้วนะครับ ไม่มีคุณสมบัติปิดนะครับ ถ้าปิดแล้วมันต้องบวกกันได้เลขคี่นั่นเองนะครับ ไปดูตัวเลือกที่ 2 ถ้า a เป็นจำนวนคู่จำนวนคู่คือใครบ้างครับ 2 4 6 8 นี่คือคู่บวก คู่ลบก็ลบ2ลบ4ลบ6ลบ8และ0ก็เป็นจำนวนคู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาจำนวนคู่ มายกกำลัง2นะครับ อย่างเช่น2ยกกำลัง2คือ2คูณ2ก็เป็น 4 4 ยกกำลัง2ก็4 4 16 หรือแม้กระทั่ง0ยกกำลัง2ก็ได้0คูณ0ก็เป็นคู่ นะครับ ตรงนี้ผลคูณของจำนวนคู่เป็นจำนวนคู่เสมอนะครับ ตรงนี้ถูกต้องนะครับเห็นไหมมันเป็นจริงมันจะไม่มีข้อแย้งนั่นเอง ไปดูตัวเลือกที่ 3 มีข้อแย้งตรงไหนบ้างนะครับ ถ้า a เป็นจำนวนตรรกยะแล้ว root a เป็นจำนวนอตรรกยะ ตรงนี้มองเผินๆเหมือนจะใช่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ให้มอง a เป็นตัวที่ถอด root ได้ไงครับ ใครครับ อย่างเช่นให้ a เป็น 16 เพราะฉะนั้น root 16 ก็คือใครครับ ก็คือ 4 เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมีตัวที่ถูกตัวที่ผิด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวที่ผิดก็ถือว่าแย้งได้ เพราะฉะนั้น ถ้า a เป็น 16 root 16 เป็นจำนวนตรรกยะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลือกที่ 3 ก็เลยผิดเพราะมีข้อแย้งนะครับ ตัวเลือกที่ 4 ก็เหมือนถูกนะครับ มีข้อแย้งไหมครับ ถ้า a เป็นจำนวนจริง นี่คือ เหตุเป็นจริงแล้วคือผล a มากกว่า 0 หรือ a น้อยกว่า 0ยังขาดตัวหนึ่งไงครับ a เท่ากับ0ไหมฮะ เพราะฉะนั้น a เป็นจำนวนจริงแล้ว a อาจจะเป็น 0 ได้ เพราะฉะนั้น ตัวเลือกที่ 4 ก็ผิดเห็นไหมครับ เราสามารถหาข้อแย้งได้ มันอาจจะไม่มากกว่า0ไม่น้อยกว่า0ก็ได้ มันเท่ากับ0เป๊ะเลยเห็นไหมครับ สรุปแล้วตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ 2 ชัดเจนนะครับ กลับมาพิจารณาต่อในข้อสอบคณิตศาสตร์ข้อที่ 3 เรื่องจำนวนจริงชุดที่ 4 กันต่อครับ ครับในข้อนี้เป็นการแก้อสมการนะครับกำหนดให้เซต A เท่ากับเซตของ x ซึ่งค่าสมบูรณ์ของ x ลบ4มากกว่า 5 เซต B เท่ากับเซตของ x ซึ่ง square root x บวก3ลบ square root x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ตัวเลือกที่ 1 A union B เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ1 union เปิด 1 ถึงอนันต์ทางขวา ตัวเลือกที่ 2 ในวงเล็บ A intersect B ทั้งหมด prime เท่ากับเปิด 9 ไปถึงอนันต์ทางขวา ตัวเลือกที่ 3 เซต B ลบ A เท่ากับปิด 1 ถึงเปิด 9 ตัวเลือกที่ 4 A ลบ B เท่ากับเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ 1 ในข้อนี้เราก็จำเป็นต้องไปหาคำตอบของเซต A และเซต B โดยการแก้อสมการกันครับ ครับมาหาคำตอบเซต A กันก่อนนะครับจากเงื่อนไขนะครับหยิบเงื่อนไขค่าสมบูรณ์ของ x ลบ4มากกว่า 5 มาเป็นไงครับค่าสมบูรณ์อยู่ในรูปแบบที่มากกว่า ถ้าอยู่ในรูปแบบที่มากกว่าจำได้ไหมครับเวลาถอดออกมาแล้วมันจะน้อยกว่าตัวที่น้อยหรือ มากกว่าตัวที่มาก น้อยกว่าตัวที่น้อยคือเติมลบใส่นั่นเองตรงข้ามลบ5เพราะ x ลบ4น้อยกว่าลบ5หรือ x ลบ4มากกว่า 5 แก้อสมการเลยครับเบาๆข้อนี้ ฝั่งซ้ายนะครับ บวกด้วย4ตลอดก็จะ x ก็จะน้อยกว่าลบ1หรือ ฝั่งขวาครับก็บวกด้วย4ตลอดนะครับ ก็จะ x มากกว่า 9 ดังนั้นเซตคำตอบของ A นะครับ ตัวทางซ้าย x น้อยกว่าลบ1ก็หมายถึงช่วงเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ1 union x มากกว่า 9 ก็หมายถึงเปิด 9 ไปถึงอนันต์ทางขวานั่นเอง คราวนี้ไปหาคำตอบในเซต B นะครับจากเงื่อนไขของเซต B แล้วก็หยิบมาครับ square root x บวก3ลบด้วย square root x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 มี root นี่เราต้องแยกจับแยกให้อยู่คนละด้านนะครับเพื่อที่จะได้ยกกำลังสองเห็นชัดไหมครับก็นำ root x ไปบวกกับ1ทางขวาจากนั้นก็ยกกำลังสองนะครับทั้งทางซ้ายและทางขวาทางซ้ายยกปุ๊บ square root ก็หายไปเลยใช่ไหมครับฝั่งขวาครับมันเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองครับหน้าคือ1หลังคือ root x ก็ได้หน้ากำลังสองคือ1กำลังสองที่1บวก2หน้าหลังก็คือ2 root x บวกหลังกำลังสองคือ root x กำลังสองได้ x ชัดนะครับตรงนี้ตัวแปร x กำจัดไปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจากนั้นกำจัด1ครับเอา1ไปลบออกจาก3เหลือ2ก็ได้2น้อยกว่าหรือเท่ากับ2 root x ใช่ไหมครับ ครับจากอสมการที่ได้นะครับ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ2 root x ตรงนี้ก็กำจัด2นะครับโดยหาร2ตลอดนะครับ ก็จะได้1น้อยกว่าหรือเท่ากับ root x ตรงนี้หารด้วยค่าบวกเครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ตัวแปรติด root ก็ยกกำลัง2นะครับมันก็จะหายไปได้1น้อยกว่าหรือเท่ากับ x หรือเราบอกใหม่ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ1นั่นเองก็เป็นคำตอบของเซต B ครับดังนั้นเซต B ก็คือปิด1ไปถึงเปิดอนันต์ทางขวานั่นเองจาก A ที่เราหาได้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ1 union เปิด9ถึงเปิดอนันต์ทางขวาอย่างนี้เราลองมาพิจารณาบนกราฟเพื่อหาคำตอบนะครับก็จะมีค่าที่เกี่ยวข้องคือลบ1 1 และก็9นั่นเองนะครับ ปิด 1 อนันต์ทางขวานะนี่คือเซต B นะครับจากนั้นก็เปิดลบ1นะครับ ไปทางซ้ายก็คือเซต A นั่นเองครับมี 2 ช่วงนะครับจากเปิด 9 ไปทางเปิดอนันต์ทางขวาด้วยก็เป็นเซต A นั่นเองมี 2 กราฟนะครับทีนี้เราจะมาพิจารณา ตัวเลือกที่1นะครับ A union B A union B ก็หมายความว่าเอาหมด เอา A มารวมกับ B เอาเซต A รวมกับเซต B นะครับ มันก็จะได้เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ1เนี่ยฮะ ทีนี้ก็จะมาถึงปิด 1 วิ่งไปทางขวาทั้งหมดเลยนะครับก็ปิด 1 ถึงเปิดอนันต์ทางขวาครับนี่คือ A union B นะครับ ทีนี้เราจะไปหาในวงเล็บ A intersect B prime เราต้องไปดู A intersect B ก่อนครับ A intersect B นี่หมายความว่า A กับ B ซ้ำกันเห็นไหมครับส่วนที่ซ้ำกันก็คือเปิด 9 ไปถึงอนันต์ทางขวา ก็คือตรงกับกราฟ A ทางฝั่งขวานั่นเองชัดเจนนะครับทีนี้ A intersect B เราไม่เอาครับเพราะเราจะไปหา A intersect B ทั้งหมด prime แปลว่าไม่เอา กราฟ A ทางขวานั่นเองก็จะเอาปิด 9 ลงมาเห็นไหมปิด 9 ไปทางซ้ายทั้งหมดเลยครับก็ได้เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงปิด 9 นี่คือในวงเล็บ A intersect B prime นั่นเองนะครับต่อไปไปหาเซต B ลบ A ครับ B ลบ A ก็หมายความว่าอยู่ในเซต B ไม่อยู่ใน A ก็เอาตั้งแต่ปิด 1 ไปจนถึงปิด 9 เพราะ 9 ไม่ได้อยู่ใน A เห็นชัดนะครับ ทีนี้ไปตรวจสอบเซต A ลบ B ครับก็หมายความว่าเป็น สมาชิกที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ตัวไหนบ้างครับก็คือกราฟ A ของ ทางซ้ายนั่นเองก็คือเปิดทางซ้ายถึงเปิดลบ1ครับส่วนกราฟทางขวา B หมดนะครับตั้งแต่ 9 ไป ครับคำตอบที่ได้ 4 ตัวนี้ก็นำไปตรวจสอบในโจทย์ได้เลยนะครับ ครับจากโจทย์นะครับกำหนดเซต A เซต B มาให้ซึ่งเราหาคำตอบแล้วเราจะพบว่า A union ที่เราหาได้ครับ A union B ที่หาได้เหมือนกันช่วงแรกนะครับเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ1 union ที่เราหาได้คือปิด 1 ไปถึงอนันต์ทางขวาแต่ในตัวเลือกเป็นเปิด 1 ไปถึงอนันต์ทางขวาก็เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ ไปดูครับ A intersect B ในวงเล็บ prime ใช่ไหมครับ ที่เราหาได้คือเปิดอนันต์ทางซ้ายไปถึงปิด 9 แต่ ตัวเลือกคือเปิด 9 ไปถึงอนันต์ทางขวาก็ไม่ตรงนะครับก็ เป็นคำตอบที่ผิดนะครับในข้อที่ 2 ไปดูคำตอบที่ 3 B ลบ A ที่เราหาได้ครับปิด 1 ถึงปิด 9 แต่ตัวเลือกที่ให้มาปิด 1 ถึงเปิด 9 ก็เป็นคำตอบที่ผิดชัดเจนนะครับ ตัวเลือกที่ 4 ดังนั้นก็น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ A ลบ B ก็คือที่เราหาได้เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบ 1 ถูกต้องตรงกันนะครับดังนั้นคำตอบ ก็คือตัวเลือกที่ 4 ถูกต้องชัดเจนนะครับเป็นไงบ้างครับในการแก้อสมการในค่าสมบูรณ์ ในรูปแบบมากกว่าคงจำได้นะครับและการแก้อสมการที่อยู่ในรูป square root ที่อยู่ในเซตคำตอบของ B นะครับจับแยก root นะครับแล้วยกกำลังสอง ครับมาพิจารณา แนวข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับในข้อที่4นะครับในเรื่องจำนวนจริงชุดที่4กันต่อเลยครับ ครับให้ x y z เป็นจำนวนเต็มบวกมีค่าเรียงติดกันจากน้อยไปมากถ้า y เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดที่ทำให้รากที่3ของ x บวก y บวก z เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว y มีค่าเท่าใดนะครับ ข้อนี้เป็นเติมคำนะครับเพราะในข้อสอบบางครั้งเขาก็ให้เติมคำ เพราะถ้าเป็นข้อสอบช้อยเลือกตรงนี้ก็สามารถตรวจคำสอบคำตอบได้นั่นเอง ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับในแถบสีฟ้าให้จำนวนเต็มบวกที่เรียงติดต่อกันนั้นเป็น y ลบ1แล้วตามมาด้วย y แล้วก็คือ y บวก1เลยนะครับนั่นแสดงว่า x ก็คือ y ลบ1ให้ z คือ y บวก1นั่นเองนะครับเพราะเขาว่าให้ x y z เป็นจำนวนเต็มที่เรียงติดกันมันก่อน y คือ y ลบ1คือ x เพราะถัดจาก y ไปก็คือ y บวก1คือ z นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็แทนลงในโจทย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นรากที่3ของ x บวก y บวก z มันก็คือรากที่3ของ ในวงเล็บ y ลบ1ครับเปลี่ยน x เป็น y ลบ1บวกด้วย y คงเดิมเปลี่ยน z เป็นในวงเล็บ y บวก1ชัดเจนนะครับ y บวก y บวก y ได้เท่าไหร่ครับได้ 3y นะครับลบ1บวก1เป็น0เพราะฉะนั้นรากที่3นี่ก็หมายความว่าในรูทต้องมี3ตัวถึงจะถอดได้เพราะฉะนั้น y ตรงนี้คือใครครับ y มันต้องเป็น3คูณ3ครับมันถึงจะถอดรากออกมาได้ จำนวนเต็มบวกคือ3ตรงนี้สรุปแล้ว y คือใครครับ y ก็คือ3คูณ3คือ9นั่นเองเป็นไงบ้างครับข้อนี้ คงไม่ยากจนเกินไปนะครับทีนี้โจทย์บางข้อเขาอาจจะให้หาผลคูณของ x y z ก็ได้ ในเมื่อ y เป็น9 x คือใครครับก่อน y ก็8งั้น z คือใครก็10ก็8 9 10จับคูณกันเลยใช่ไหมครับถ้าเขาหาผลคูณ8คูณ9คูณ10 8 9 7 2คูณ10ก็720หรือเอามา บวกกัน x บวก y บวก z ก็8บวก9เป็น17บวก10เป็น27อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ครับมาพิจารณาแนวข้อสอบ กันต่อในข้อที่5เลยนะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสอบ ประมาณคัดเลือกโอลิมปิกรอบที่1นะครับในประเทศไทยนะครับ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าจะประมาณไหนครับ ครับให้ a b และ c เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และสอดคล้องกับ a บวก b ลบ c ทั้งหมดส่วนที่4เท่ากับ a ลบ b บวก c ทั้งหมดส่วนที่ b เท่ากับลบ a บวก b บวก c ทั้งหมดส่วนที่ a สมมุติว่าในวงเล็บ a คูณ b คูณ c คูณกับ x เท่ากับในวงเล็บ a บวก b คูณในวงเล็บ b บวก c คูณในวงเล็บ c บวก a และ x มากกว่า 0 ค่าของ x เท่ากับเท่าใดนะครับ ตัวเลือกที่1ตอบ1ตัวเลือกที่2ตอบ8ตัวเลือกที่3ตอบ27ตัวเลือกที่4ตอบ64มีตัวเลือกให้นะครับให้หาค่า x ที่มากกว่า0นั่นเองนะครับจากที่เขากำหนดโจทย์มาให้ในสีฟ้าบรรทัดที่2เราก็มาพิจารณากันเลยนะครับ ครับเรามาพิจารณาจากที่เขากำหนดมาให้นะครับว่ามันมีตำหนิหรืออะไรบ้างที่เราจะพอคิดได้นะครับดูชุดแรกนะครับ a บวก b ลบ4สังเกตตัวลบนะครับมันลบ4ก็จะถูกหารด้วย4ชุดต่อมาครับเท่ากับ a ลบ b บวก4ใครเป็นตัวลบครับ b ก็เป็นตัวลบก็จะถูกหารด้วย b เห็นชัดไหมครับชุดสุดท้ายครับเท่ากับลบ a บวก b บวก c ใครเป็นตัวลบครับ a เป็นตัวลบก็จะถูกหารด้วย a สังเกตดูเพราะฉะนั้นเราทำยังไงครับชุดเศษมันถึงจะเป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะบวก2ตลอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราบวก2เข้ามาแล้วเราจะทำส่วนให้เท่ากันดูชุดแรกครับ ส่วนเป็น c ใช่ไหมครับก็คูณไขว้เป็น 2c 2c ลบ c เป็นไงครับ 2c ลบ c ก็จะได้ c เดี่ยวก็ได้ a บวก b บวก c ส่วน 4ลองดูชุดกลางครับ2บวกด้วย a ลบ b บวก c ทั้งหมดส่วน b ก็ทำส่วน b ให้เท่า คูณไขว้ครับ b คูณ2นี่ 2b ลบ b 2b ลบ b ก็เหลือ b ก็จะได้ a บวก b บวก c ส่วน b เห็นชัดไหมครับเศษเท่ากันแล้วคือ a บวก b บวก c แน่นอนครับในชุดสุดท้ายครับ2บวกใน2บวกกับชุดลบ a บวก b บวก c ส่วน a ก็เอา a คูณไขว้เป็น 2a ลบ a ก็จะได้ไงครับก็ได้ a บวก b บวก c เห็นไหมครับ มันได้ส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้2ทางคือ ส่วนเป็น0เอ้ยโทษ a บวก b บวก c เป็น0กับไม่เป็น0นั่นเองชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า a บวก b บวก c เป็น0มันก็จะเท่ากัน นะครับเรามาคิดกรณีแรกนะครับคือให้ a บวก b บวก c เป็น0มันจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้ถ้าเราปรับนะครับ a บวก b บวก c เราต้องการ a บวก b ก็จะได้ลบ c ใช่ไหมครับ นี้ดูชุดที่2 a บวก b บวก c เราต้องการอะไรครับ ชุดของ b มันก็ได้ a บวก c เท่ากับลบ b เห็นชัดไหมครับทีนี้ดูชุดที่3ถ้า a บวก b บวก c เราต้องการชุดของ a มันก็จะได้ a บวก c เท่ากับลบ a เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็น3รูปแบบอย่างนี้ทีนี้เราไปพิจารณานะครับในวงเล็บ a คูณ b คูณ c และคูณกับ x เท่ากับ a บวก b เห็นไหมครับตรงนี้ที่เราหาว่าเป็นอะไรครับวงเล็บแรก a บวก b คือลบ c นะตรงนี้ ชุดต่อมาครับ b บวก c คือใครครับ b บวก c คือลบ a เห็นไหมครับวงเล็บต่อไปครับ c บวก a คือใครครับ c บวก a ก็คือ a บวก c ก็คือลบ b นั่นเอง ก็แทนลงไปเลยนะครับเห็นไหม ก็จะได้ a บวก b คือลบ c วงเล็บถัดมา b บวก c ก็คือลบ a วงเล็บถัดมา c บวก a ก็คือลบ b วันลบคูณลบคูณลบ นะมันคูณกันทีละคู่นะลบ c คูณลบ a ได้บวก ac บวก ac ไปคูณลบ b ก็จะได้ลบ abc ใช่ไหมครับเป็นลบแล้วนะครับจากนั้น abc ทางซ้ายครับ ก็เอามาหารก็จะได้ลบ1ชัดไหมครับตรงนี้มันเป็นเท็จนะครับเพราะเราต้องการ x มากกว่า0มัน x เป็นลบ1ใช้ไม่ได้ เพราะ x เท่ากับลบ1มันน้อยกว่า0จึง ไม่ใช่คำตอบ เราก็จะไปกรณีที่ a บวก b บวก c ไม่เท่ากับ0ครับคราวนี้ ครับเราจะมาพิจารณา a บวก b บวก c ไม่เท่ากับ0นะครับ จาก a บวก b บวก c ส่วน c เท่ากับ a บวก b บวก c ส่วน b เท่ากับ a บวก b บวก c ส่วน a นะครับ เราจะพบว่าถ้าเราคูณไขว้นะครับโดยกำจัด เศษครับคือนำ a บวก b บวก c หารตลอดไงครับเห็นไหม เอา a บวก b บวก c หารชุดแรกก็ได้1ส่วน4เอา a บวก b บวก c หารชุดที่2ก็ได้1ส่วน b เอา a บวก b บวก c หารชุดที่3มันก็ได้1ส่วน a เพราะ a บวก b บวก c ไม่เป็น0เอาหารได้ไงครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับดูคู่แรกครับ1ส่วน c เท่ากับ1ส่วน b คูณไขว้ก็ได้ b เท่ากับ4คู่หลัง1ส่วน b ก็1ส่วน a ก็คูณไขว้ก็ได้ a เท่ากับ b สรุป ก็คือ a เท่ากับ b เท่ากับ c ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปพิจารณาสิ่งที่เขาต้องการนะครับในวงเล็บ a b c คูณ x เท่ากับ a บวก b คูณ b บวก c คูณ c บวก a ทีนี้ a b c คือตัวเดียวกันเพราะฉะนั้น a บวก b ก็คือ a บวก a ได้ 2a b บวก c ก็คือ a บวก a ก็ได้ 2a อีก c บวก a มันก็คือ a บวก a ได้ 2a อีกใช่ไหมครับ2คูณ2เป็น4 4 2เป็น8ก็คือ 8a ยกกำลัง3มาดูฝั่งซ้ายครับในวงเล็บ a b c มันก็คือ a คูณ a คูณ a ใช่ไหมครับเพราะ b คือ a c ก็คือ a เพราะฉะนั้น เอา a หารตลอดก็ได้ x เท่ากับ8ชัดเจนไหมครับ2คูณ2เป็น4 4 2เป็น8มากกว่า0ด้วยเป็นจริงสรุปคำตอบ ก็ได้ x คือ8ชัดเจนไหมครับ ครับจากที่เราพิจารณาได้นะครับคำตอบของเราก็ตรงกับ8เป็นไงบ้างครับแนวข้อสอบโอลิมปิกรอบคัดเลือกในประเทศไทยนะครับก็คงจะ ไม่ยากจนเกินไปนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับลองหมั่นทบทวนบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะ ทำโจทย์ที่ยากนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับในวันนี้ก็คงจะมีประสบการณ์นะครับในการทำโจทย์ปัญหาในเรื่องของจำนวนจริงนะครับ ยังมีจำนวนจริงในชุดที่5อยู่นะครับก็ค่อย พบกันในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับในภาคเรียนนี้นะครับเนื้อหาทั้งเซตทั้งตรรกศาสตร์และจำนวนจริงก็คงจะ ทำให้น้องๆหนูๆนะครับมีพื้นฐานในการแก้ปัญหาหรือไป วางแนวทางในการดูข้อสอบในระดับมหาวิทยาลัยที่ผ่านมานี้ได้นะครับ สำหรับในชุดต่อไปนะครับก็จะนำเสนอพหุนามในชุดที่1ของน้องๆม.2 นะครับ หลังจากจบพหุนามนะครับ แล้วหรือข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 เล่มที่1ของน้องๆม.2 แล้วค่อยพบกับ เนื้อหาของม.4 ในเทอมที่2กันต่อนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับพบกับพหุนาม ในชุดที่1นะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถดูเรื่องต่อไปเลยนะครับข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานม.2 เล่มที่1ในเรื่องพหุนามชุดที่1หรือคลิปวิดีโอด้านล่างที่สนใจ